หลายคนคงจะเคยเห็นแล้วนะว่าประกันสังคมเขาก็มีให้กู้เงินแล้วด้วย ซึ่งจะเป็นการนำเงินมาเพื่อสินเชื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็ให้สิทธิ์สำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เท่านั้น และในวันนี้เนี่ยยังมีอีกแหล่งบริการหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นความสำคัญกับคนทำงานในทุกวัย แล้วก็อยากให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยได้ยืมเงินชนิดว่าไม่คิดดอกเบี้ย ซึ่งมันก็เหมือนว่าเราได้เงินมาเปล่าๆ เพราะว่าในส่วนนี้เขาทำแบบนี้ อยากจะช่วยเหลือทุกคนจริงๆ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ แหล่งบริการด้านเงินกู้ยืมเขาก็มีข้อเสนอนะ ถ้าเกิดว่าจะกู้จริงๆเนี่ยก็จะให้กู้ไม่เกินคนละ 30,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะกู้กันเป็นแก๊ง ในส่วนนี้เขาก็สามารถให้คุณกู้ได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขาจะให้แก๊งหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท ฉะนั้นอยากให้คุณเลือกกู้แบบเดียวๆก็น่าจะดีกว่านะ กู้คนเดียวไปเลยก็น่าจะดีที่สุด ซึ่งมันก็จะได้ไม่เป็นภาระเพื่อนร่วมแก๊งด้วย และในส่วนรายละเอียดสินเชื่อก็จะเน้นเพื่อการประกอบอาชีพเท่านั้น แม้ว่าคุณจะมากู้คนเดียว มากู้กับแก๊ง ในส่วนนี้คุณจะต้องชำระคืนเป็นรายงวด แล้วก็ให้เวลาพวกคุณไม่เกิน 3 ปี แต่ในส่วนนี้เขาจะไม่คิดดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว การที่จะไม่คิดดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียวในตลอด 3 ปี ก็น่าจะเป็นเรื่องของภาครัฐนั่นแหละที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แม้ว่าจะเป็นแบงก์หรือว่าเป็นนอนแบงก์คงจะไม่มีโอกาสแบบนี้แน่ๆ ใครจะยืมเงินสามารถยืมเงินผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะ บนเว็บไซต์ของเขา ซึ่งในส่วนการยืมเงินถ้าเกิดว่ามากู้คนเดียวหรือว่ามากู้แบบรายบุคคล ก็กู้ไปเลยไม่เกินคนละ 30,000 บาท แต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นแก๊งล่ะ หรือว่ามาแบบรายกลุ่ม ซึ่งในส่วนนี้เพื่อนร่วมแก๊ง จะต้องมีไม่น้อยกว่า 5 คน และก็อีกอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะต้องหาคนค้ำประกันมาด้วย ซึ่งก็นั่นแหละ คนค้ำประกันก็ช่างหายากอยู่ด้วย คนค้ำที่จะต้องมีอายุไม่เกิน 59 ปีบริบูรณ์ คนค้ำที่จะต้องมีรายได้ประจำ คนค้ำที่จะต้องมีภูมิลำเนาตามทะเบียนราษฎร์อยู่จังหวัดเดียวกันกับคนที่จะกู้เงิน คนค้ำที่ไม่อยู่ระหว่างการเป็นผู้กู้ยืมเงิน และคนค้ำที่ไม่อยู่ระหว่างการเป็นผู้ค้ำประกันให้กับบุคคลอื่นด้วย และในส่วนคนกู้ล่ะ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไร แน่นอนคุณจะต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไป ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิด เพราะนี่จะเป็นสินเชื่อเพื่อผู้สูงอายุ ซึ่งสินเชื่อผู้สูงอายุก็ไม่ได้เห็นกันบ่อยนักหรอก เป็นการที่จะให้เงินกับผู้สูงอายุ กู้เงินแล้วก็เอาไปใช้ในเรื่องของการประกอบอาชีพ ซึ่งผู้สูงอายุ คุณก็ต้องมีความจำเป็นนะในเรื่องของเงิน และในขณะเดียวกันเนี่ย คุณเองก็ต้องมีความสามารถที่จะประกอบอาชีพได้ มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ และที่สำคัญไม่เป็นผู้ค้างชำระเงินกองทุนผู้สูงอายุด้วย ผู้สูงอายุที่ต้องการจะกู้เงินจริงๆ คุณก็เตรียมประสานงานหาคนค้ำประกันเอาไว้ และเอกสารที่ใช้ทั้งคนกู้แล้วก็คนค้ำก็อยากให้เตรียมไว้ในเรื่องของบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน หนังสือรับรองเงินเดือนของคนค้ำ ใบสมรส ใบหย่า ใบมรณะ ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้าเกิดว่ามี ส่วนผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่านี้ หรือว่าเกิน 80 ปีขึ้นไป ก็ยังสามารถที่จะกู้ได้นะ เพียงอาจจะต้องขอใบรับรองแพทย์มาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ถ่ายรูปเต็มตัวขณะประกอบอาชีพมาด้วย แค่นั้นพอ จากนั้นเนี่ยก็มาสมัครผ่านเว็บไซต์กันได้ ที่ www.olderfund.dop.go.th หรือถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สอบถามได้ที่กองทุนผู้สูงอายุ หมายเลข 023546100 แต่ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกจริงๆ ไปที่พม.ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัดได้ทั่วประเทศ และถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุท่านใด อยากจะมีทางเลือกอื่น อยากจะไปกู้ยืมเงินกับที่อื่นที่เขาปล่อยสินเชื่อสำหรับผู้สูงอายุ จริงๆแล้วมันก็มีอย่างพวกธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อย่างเช่นธนาคารออมสินเนี่ยเขาก็มีสินเชื่อสวัสดิการสำหรับข้าราชการแล้วก็ลูกจ้างประจำธนาคารกรุงเทพเขาก็จะมีสินเชื่อข้าราชการบำนาญ ธนาคารกสิกรไทยเขาก็มีสินเชื่อ SME อเนกประสงค์ แล้วก็ธนาคารกรุงไทยเนี่ยเขาก็มีสินเชื่ออเนกประสงค์สำหรับผู้รับบำนาญผู้รับบำเหน็จรายเดือน ซึ่งในส่วนนี้ ธนาคารพาณิชย์ยังไงก็ต้องคิดดอกเบี้ยกับคุณอยู่ดี และทางออกที่ดีที่สุดตอนนี้ ก็เห็นจะเป็นกองทุนผู้สูงอายุนั่นแหละ ที่ไม่คิดดอกเบี้ยเลยสักบาทเดียว ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ